สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกเหมือนเก่าเหมือนเคยครับ คนเฒ่าก็ตัดหญ้าอยู่ ก็ลากเขียวแล้วครับ ตี้ตัดไป แหมประมาณนั้นสักเดือนก็ตัดได้แหม แป๋งลุ่มมันแหมครับ มันตัดหญ้าคะน้า หญ้าคะน้ามันอุกครับ ปล่อยควาย แยกควายออกมาเลย คนเฒ่าจะเอางัวมาตวย มา มา เอางัวควายไว้นี่แล้วขนหญ้ามา มันหลู่นะ คนเฒ่าหญ้าบ่ตัน มา ปล่อยมาเล็มเล็กก่อน พอมันจะกำ มันแดดฮ้อนครับ ฮ้อนขนาดเลย เอาหญ้าเนเปียแล้ว <laughs> เพ่ก็จะดีตัดแล้วครับ ใหญ่เว้ยขนาด ทุกวันนี้ผมตัดแจ่งปู้นครับ สูงๆ ปู้น มาหื้อ สลับกับตัดหญ้าไปเลยครับ เอามาหื้อมัน มาเร็ว เอางัวมาจ้วยกั๋นเล็มหน่อย จ้วยกั๋นย่ำกั๋นยังดีครับ หญ้ามันขึ้นเร็ว มา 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 มาเร็ว ตั๋วเต้ากั๋นหมดแล้วครับงัว มีแต่แม่ฝ้ายตั๋วเดียวครับ ตี้ตั๋วน้อยเหลือเปิ้นต้านนี่ หมู่นี้นี่ความสูงนี่ไล่เลี่ยกั๋นหมดครับ งัวแดงหมู่นี้ มาเร็ว งัวนี่มันจะกิ๋นหญ้าต่างจากควายหน้อยนึ่งครับ หญ้าอะหยังมันก็จะกิ๋นอยู่ แต่มันจะกิ๋นเฉพาะยอดครับ มันจะกิ๋นยอดอ่อน ต้นแข็งๆ นี่มันจะบ่กิ๋นแบบควาย ควายนี่จะกิ๋นดีครับ อย่างหญ้าเนเปีย ต้นอ่อนให้ไปดี งัวมันก็บ่ค่อยกิ๋นครับ เวลาตัดมาหื้อ อ๋อ จะน้อยครับ มันมีลมครับนี่ แดดฮ้อนแล้วมันมีลม มาเร็ว ตางเส้นนี้ก็ขุดมือครับ ใจ๊กระบอกขุดครับ มาเร็ว ไป งัวน้อยมานี่ เดี๋ยวมันจะมุดเจือกครับ มุดเจือกมากิ๋นหญ้าเนเปีย ต้องผ่อมันดีๆ ก่อน มา หญ้ามันเป๋นหญ้าเฒ่าครับ ถ้างัวมากิ๋น ควายมากิ๋นนี่ต้องตัดละ เพราะมันแตกยอด แตกยอดใหม่ มันเสียอยู่อย่างก็คือ มันมีมดดำนี่มาเกาะอยู่หญ้าเนเปียครับ ไป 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 มันหันหญ้าเนเปียเขียวเนาะ อันนี้ใส่ขี้งัวครับ อันนี้บ่ได้ใส่ขี้งัว แต่มันจะเหลืองๆ หน่อย แต่อันนี้มันจะเขียวก่ำเลย ใส่แค่ขี้งัวครับ เอามาใส่ต๋อนหน้าแล้ง นี่ตัดไปแล้วรอบนึ่งแล้วครับ เข้าหน้าฝนนี่ เดี๋ยวก็จะได้ตัดแหม น่าจะตัดได้สักสามสี่รอบครับ ช่วงหน้าฝนนี่ แม่มังก็หนังเลื่อมนะครับ กับสัตว์ไปรอบนึ่งละ เดี๋ยวรอบหน้านี่จะผสมครับ รอบแล้วนี่ปล่อยมันก่อน สภาพมันก็ดีขึ้นครับ อ้วนขึ้น หนังเลื่อม เนี่ย งัวมันก็จะกิ๋นประมาณนี้แหละครับ กิ๋นข้าว กิ๋นข้าวแล้วก็จกไปกิ๋นหญ้าเนเปีย ตางข้างมันก็จะเลย มันเลยหุ้นครับ เนี่ย ปุ้น ไอ้ก้ำ จกไปกิ๋นลายปุ้น <laughs> แพงโกลาก็เขียวงามครับ งามคนละอย่าง ไป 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 มาจ้วยกั๋นกิ๋นหญ้าตางก๋างนี่ก่อนก่อ ไป หญ้าลูซี่ก็แตกยอดหัวอยู่ครับ แตกยอดขึ้นมาหมดละ จะเว้นช่วงสัก 4-5 วันครับ แล้วก็ปล่อยลงใหม่ ปล่อยลงตึงวันนี่ควายมันแง่นเถิงดินนะ แง่นหญ้าลูซี่หมดเลย ไป ไปตะปุ้น เร็ว ให้มันแง่นในนี่สักเกิ่งต๊องก่อน แล้วก็ปล่อยมันออกไปกิ๋นหญ้าตัดครับ แต่หญ้าตัดมันก็เป๋นหญ้าคะน้าเนาะ บางตั๋วก็กิ๋น บางตั๋วก็บ่ใค่กิ๋นครับ ว่าก็ลองเตะใบมีดไป ใบมีดเครื่องสับครับ ออกไป เดี๋ยวจะเอาไปจุบ จุบแข็งสักหน่อยครับ ใบมีดมันอ่อนเกิน เอา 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 ไอ้ก้ำ เอาละ เอาละ ไปดึงเจือกขึ้นมาละ <coughs> นี่ก็หญ้าลูซี่ครับ งัวมันดึงแล้วเนี่ย ฝนก็บ่ตก แมะไว้นี่ก่อน หญ้าลูซี่ถ้าจะหื้อดีต๋อนต่อแรกต่อสองนี่ บ่ควรจะป่อยเตื้อครับ มันรก ต้องรอหื้อมันออกเม็ดสักชุดนึ่ง เม็ดมันจะหล่นลงไปแหม ก็จะแน่นขึ้นแหม งัวควายเวลามันกิ๋นนี่มันดึงแฮงครับ แม้แต่หญ้าแพงโกลานะ มันดึงแฮง มันจะหลุดขึ้นมาหมดเลย หวานไอ้ก้ำนะครับปุ้น ปล่อยมันก่อน ตั๋วปู้มันได้เปรียบครับ กิ๋นเข้าไปมันก็เป๋นเนื้อหมดเลย เฮ้ย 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 ออกมา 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 เออ ไป งัวถ้าลงตั๋วนึ่งมันก็จะเฮียนกั๋นครับ บ่ได้เลย งัวมันบ่เหมือนควายครับ ควายนี่ตั๋วตี้กั๋วคือกั๋วแต๊ครับ กั๋วเจือกนี่ เดี๋ยวจะเอาหม้อแบตตี้บ้านมาก่อน รอปลูกนาแล้วก่อน อันนั้นไฟแฮงกว่าครับ เวลามันโดนช็อตนี่มันจะหลับ ตี้ใจ๊อยู่ปัจจุบันนี้หม้อแบตมันเก่าแล้ว ไฟบ่แฮงแล้ว แม่ฝ้ายนี่จะกิ๋นหญ้าดี รองลงมาก็อินครับ กิ๋นหญ้าดีนี่ จะแง่นดีขนาดเลย งัวชาโลเล่นี่ ชาโลเล่ บีฟมาสเตอร์ บีฟมาสเตอร์ผมก็เลี้ยงมาละ บีฟมาสเตอร์กับชาโลเล่นี่จะกิ๋นหญ้าคล้ายๆ กั๋นเลย จะเล็มดีขนาดครับ แง่นดี อันนี้ปะหญ้าลูซี่แล้วกัน ตี้อยู่ตังนอกเจื้อกก็จะหื้อมันมีเม็ดครับ หื้อมันจะมีก่อ เอาตังปุ้น ขึ้นสูงครับ หญ้ามันขึ้นสูง หญ้าลูซี่ก็บ่ยอมครับ ขึ้นตวย ยาวตวย งัวมักหญ้าลูซี่นี่ ต้นมันอ่อนครับ สูงไวกว่าหญ้าหวาน แตกหน่อดี แล้วก็ทนแล้งตวย อันนี้นี่ผมปลูกเมื่อปี๋แล้วครับ หญ้าลูซี่นี่หว่านปี๋แล้ว หว่านแบบบ่ได้ไถครับ มันก็จะมีขึ้นแซมขึ้นมา อันนี้ยังบ่ได้ตัดสักรอบเลยครับ หื้องัวหื้อควายลงมากิ๋นอย่างเดียว ตังปุ้นมันงัวควายบ่ได้ลงครับ มันก็เลยแน่นหน่อย มันก็มีหญ้าหื้อเล็มตลอดครับ ช่วงนี้ก็เป๋นแม่มานอยู่ ต้องประมาณ 3 เดือนป๋าย 4 เดือนครับ ราวๆ นี้แหละ ไปครับ ไป ไป เร็ว ไป หมู่นี่มันเป๋นแบบงัวตี้กิ๋นหญ้า กิ๋นยอดครับ เน้นกิ๋นหญ้าอ่อน สองแม่ลูกนี่ จะกิ๋นหญ้าคล้ายๆ กั๋น หญ้าแก่ๆ ก็บ่ค่อยเต้าใดครับ แต่หญ้าอ่อนนี่ มีเต้าใดก็หมดครับ โดยเฉพาะหญ้าเกี่ยว มันจะกิ๋นดีสองตั๋วนี่ ถ้าปล่อยไปเลี้ยง ปล่อยไปเล็ม มันก็จะหายไปเลย มันจะไปของมันเรื่อยๆ ครับ มันจะจกเข้าไป จกเข้าไป กิ๋นหญ้าลำๆ ปู้น มันก็ลึกคนละอย่างครับ เอาละ ควายได้ตี้ละปู้น ไปเร็ว เอาไป ไป ไอ้ก้ำกิ๋นกระถินครับ ก็คงจะเอาไว้เป๋นแปลงเล็มหื้อมันนะครับ คงจะบ่ปลูกหญ้าแพงโกลาละ จริงๆ ต๋อนหน้าฝนนี่มันจะเอาน้ำเข้าได้นะ ต๋อนนี้ ปลูกแบบใจ๊น้ำก็ได้ จะไถกลบก็ได้ ออกมา เร็ว อ้วนท้วนสมบูรณ์ อันนี้กับสัตว์คนเดียวครับ ยังบ่ได้ใจ๊ฮอร์โมน แต่ฮอร์โมนก็มีอยู่ แต่ยังบ่ได้ใจ๊ครับ ก็จะใจ๊กับตั๋วปู๊นครับ รอก่อน รอลูกมันปิดนมก่อน ภายในปี๋นี้ละ จะทำฮอร์โมนมัน ต๋อนนี้ก็เดือนกรกฎาครับ ยังมีเวลานักอยู่ เดี๋ยวจะเอาหญ้าไปสับใส่คอกหื้อมันตวย สับต๋อนแลงครับ ใส่คอกหื้อ สำหรับแม่ฝ้ายนะ มันจะได้อ้วนขึ้นมาพ่อง หญ้ามันนักแล้วครับ ปี๋แล้วหน้าฝนนี่ผมยังบ่ได้ปลูกเลยนี่ ผมมาปลูกช่วงก่อนจะหมดหน้าฝน ได้ตัดรอบแล้งปี๋แล้วเตื้อนึ่ง แต่ปี๋นี้จะได้เก็บผลผลิตแบบเต็มๆ ครับ สำหรับหญ้าเนเปีย แปลงนี้จะปลูกแน่นครับ ปลูกแน่น ทดลองดู ปลูกแบบถี่ๆ ไปเลย นี่จะเป๋นหญ้าตี้มันอยู่ข้างตางครับ เรามาปลูก มันก็เริ่มแน่นขึ้นแล้วฮะ เพราะว่าเก็บเม็ดมันมาตวย มาหว่านลง จะหื้อมันขยายออกคนเดียวครับ แบบข้างตางถนนหลวงนั่น เอาไว้เกี่ยวหื้อกิ๋นครับ นะ งัวนี่หญ้าตั๊ดใดลำมันก็จะกิ๋นตั๊ดหั้นตี้เดียวเลย มันจะรกครับ ข้อเสีย หญ้าลูซี่มันน้อยอยู่ ไป ออกไป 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 เร็ว มันจะหื้อมันออกเม็ดครับผมนะ ไป ไป เร็ว ไป บ่ยอมเล็มตี้อื่นเลย แม่ ตั๋วอื่นเปิ้นยังกิ๋นได้ก่อ มันนี่จะกิ๋นแต่หญ้าอ่อนอย่างเดียวอะ อันนี้คือข้อเสีย <laughs> ข้อเสียของงัวครับ ไป ปุ้น ไป เดี๋ยวไปฝั่งปุ้นมันก็จะยื่นคอไปกิ๋นหญ้าเนเปียแหม ได้ท่าบ่ ถ้ามันจ้วยกั๋นเล็มแต๊ๆ หญ้ามันจะสั้นตลอดครับ หญ้ามันจะบ่ได้ยาวละ แล้วมันก็จะได้กิ๋นหญ้าอ่อนตลอด เหมือนควายครับ ควายมันจะจ้วยกั๋นเล็ม ถ้าหั้นก็จะมีหญ้าลูซี่นัก มันก็จะได้กิ๋นหญ้าลูซี่ตลอดเลย หญ้าหนามแตกยอดอ่อนๆ ครับ มันจะมัก นี่ต้องไล่ก้ำออกมาก่อน มันก็ฮู้ตั๋วมันนะ <laughs> เดินเข้าไปหานี่มันถอยเลยครับ โอ้ย ถุงเงินนำตั๋ว เงินออกมา เอ้า ควายนี่มันฮู้จักด่านะ งัวนี่บ่มีทางครับ ขนาดผมเดินตวยก้นมันก็ตึงบ่สนใจ๋ นี่คือนิสัยของงัวและควายครับ งัวนี่มันจะลึกกว่า ด่ามันบ่ออกครับ งัวนี่ ควายนี่ถ้าด่าแล้วมันเดินออกเลย มันฮู้เรื่องเดียวกั๋น แถวนี้ก็จะแม่นหมดเลยครับ หญ้าลูซี่ เถิงหน้าช่วงออกเม็ดคงจะได้กั๋นบ่หื้องัวหื้อควายเข้าครับ นี่หว่านไปแล้วมันยังบ่ได้เม็ดเลย บ่ออกเม็ดเตื้อเลย ไปละ แม่มั่ง ไปละ หน้าตั้งไปละ นี่ก็งามขนาดครับ อันนี้มันจะเป๋นตี้สูงนะ ตี้ผมยืนอยู่นี่ ตางปู๊นจะเป๋นตี้ต่ำกว่า สูงประมาณ 2 เมตรปลาย 3 เมตรแล้วครับต๋อนนี้ เดี๋ยวจะตัดบ่ตันละ นี่ปลูกไว้ประมาณ 3 ปี๋ปลายแล้วครับ สำหรับหญ้าเนเปียแปลงนี้ ก็ยังเก็บผลผลิตได้อยู่ ตี้มันเขียวนี่เพราะว่าปล่อยงัวปล่อยควายลงไปกิ๋นครับ แล้วมันขี้ใส่ หญ้าเขียวๆ ก็จะมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าเหลืองๆ นะ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กั๋น เป๋นบรรยากาศ อากาศฮ้อนๆ ครับ ปางัวปาควายออกมาเล็มหญ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านตี้ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวต้องไปลกกาต่อแล้วครับ สวัสดีครับ